ถ้าคุณแม่รับรู้ เมย์อยากบอกอะไรไปถึงคุณแม่ไหม
คิดถึงเขามาก ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเป็นอะไรเขาก็ไม่ หนูไม่เคยเกลียดเลย ต่อให้เป็นคนในคุกหนูก็รัก
ค่อยเป็นค่อยไปกับความหวังของหนู พี่เต้ยอยู่ข้างหนูเสมอนะ วันนี้เราโชคดีแล้วเราได้ได้มาเจอกัน ได้ช่วยเหลือหนูตลอด ถ้าความรู้สึกณตอนนี้วินาทีนี้มันหนักอึ้ง เราก็พักก่อน แต่ถ้าเรื่องพ่ออยากไปต่อเราก็ว่ากัน
ไม่ต้องกังวลลูกป้ากับแม่ก็เหมือนกัน ยินดีต้อนรับหนูเสมอ นะลูกรู้ป่ะเมื่อคืนป้าก็ยังคุยกับพี่จี๊ดเลย <laughs> ป้าคงจะต้องมีลูกสาวคนหนึ่งแล้ว
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้